นั้นการมีอายุยืนต้องทำยังไง นะ พระองค์ต้องบอกว่ารู้จักทำตนให้สบายบ้าง เข้าใจไหม และรู้ประมาณในความสบาย นะไม่ใช่ทำตนให้ลำบากตลอดเลย นะ นี่เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนเอง อย่างที่สองรู้จักประมาณในสิ่งที่สบายโยมไม่ประมาณในสิ่งที่สบายนะ อายุสั้นอีกนะ นอนมันทั้งวันเลยสบายนะ <laughs> อายุสั้นไอ้พวกนี้ นะ กินมากอ่ะเรียบร้อยอีกเหมือนกันนะ อย่างที่สามอะไร บริโภคสิ่งที่ย่อยง่าย นะ นี่เป็นเหตุให้อายุยืนนะการกินนะพิจารณาดีๆนะกินอาหาร นะถูกปากแต่ย่อยยากตายเร็วนะเนี่ยโยมนะ อะไรย่อยยาก พวกอาหารพวกเนื้อใช่ไหม มันจะย่อยยากกว่า นะ นั้นลดลงนิดนึงเน้นพวกย่อยง่ายเข้าไว้ นะอายุจะยืน อันต่อไปอะไร เที่ยวไปในการที่สมควร นะ จะสงกรานต์จะปีใหม่อะไรไปก็ดูนะเที่ยวดีๆนะเนี่ยนะไปเที่ยวผิดที่แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะ อย่างที่ อย่างต่อไปเป็นผู้ประพฤติเพียงดั่งพรหมนั่งสมาธิเรื่อยๆอย่างเจริญพรหมวิหารสี่ นี่เหตุปัจจัยของความมีอายุยืน